สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอหัวข้อ 13.1 การลบจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักไม่มีการกระจาย ในคลิปนี้เรามาเริ่มเรียนรู้บทที่ 13 การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 นะคะนักเรียน เรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถหาผลลบจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักที่ตัวตั้งมากกว่า 20 แต่ไม่เกิน 100 หาผลลบจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักที่ตัวตั้งมากกว่า 20 แต่ไม่เกิน 100 และหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ เริ่มจากตัวอย่างที่1นะคะ เป็นร้านขายขนมปังนะคะนักเรียน โจทย์ถามว่ามีขนมปังไส้ครีม 29 ชิ้น ขายไป 3 ชิ้น เหลือขนมปังไส้ครีมกี่ชิ้น เรามีแนวคิดดังนี้นะคะ 29 ขายไป 3 เหลือเท่าไร จากนั้นนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 29 ลบ 3 เท่ากับช่องว่างนะคะนักเรียน เรามาดูวิธีคิดหาคำตอบวิธีแรกกันนะคะ โดยการเอาออกนะคะนักเรียน จำนวน 29 เอาออกไป 3 นะคะ แล้วเราก็มาหาจำนวนที่เหลือ จำนวนที่เหลือก็คือ 26 นะคะ ดังนั้น 29 ลบ 3 เท่ากับ 26 ตอบ เหลือขนมปังไส้ครีม 26 ชิ้นนะคะ จากตัวอย่างเดิมนะคะ ร้านขนมปัง มีขนมปังไส้ครีม 29 ชิ้น ขายไป 3 ชิ้น เหลือขนมปังไส้ครีมกี่ชิ้น ต่อไปเป็นวิธีการหาคำตอบอีกวิธีหนึ่งนะคะ แนวคิดเหมือนเดิมคือ 29 ขายไป 3 เหลือเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ก็เหมือนเดิมนะคะ คือ 29 ลบ 3 เท่ากับช่องว่าง ต่อไปนะคะ ใช้วิธีการนับถอยหลังทีละ 1 จาก 29 ไป 3 ครั้งนะคะ จากเส้นจำนวนนักเรียนจำได้ไหมคะ เรามานับถอยหลังจาก 29 ไป 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วเราจะได้คำตอบคือ 26 นะคะ ตอบ เหลือขนมปังไส้ครีม 26 ชิ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าวิธีการหาคำตอบทั้งสองวิธี เราจะได้คำตอบเท่ากันคือ 26 นะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน 38 ลบ 7 เท่ากับช่องว่างนะคะ จำนวน 38 เอาออกไป 7 นะคะ แล้วเราก็นับจำนวนที่เหลือคือเหลือ 31 นะคะ ดังนั้น 38 ลบ 7 เท่ากับ 31 นะคะนักเรียน ต่อมานะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ การใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ จากโจทย์นะคะ 38 ลบ 7 เรามาแยกความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมของ 38 ได้ดังนี้นะคะ 38 ก็คือ 30 กับ 8 นะคะนักเรียน เรามาเริ่มขั้นที่ 1 นะคะ นำ8 ลบ 7 เท่ากับ 1 นะคะ ต่อมานะคะขั้นที่ 2 ก็คือ นำ30 มาบวกกับ 1 30 บวก 1 เท่ากับ 31 นะคะ ดังนั้น 38 ลบ 7 เท่ากับ 31 เราจะเห็นได้ว่าการหาคำตอบทั้งสองวิธี เราได้คำตอบที่ตรงกันนะคะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ 46 ลบ 2 เท่ากับ ช่องว่างนะคะนักเรียน เรามาดูวิธีการหาคำตอบโดยการ นับถอยหลังทีละ1นะคะ โดยนับถอยหลังจาก 46 ไป 2 ครั้งนะคะ จาก 46 นับถอยหลังไปครั้งที่ 1 จะได้ 45 ถอยหลังครั้งที่ 2 จะได้ 44 ดังนั้นคำตอบก็คือ 44 นะคะ 46 ลบ 2 เท่ากับ 44 นั่นเองนะคะนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้การหาผลลบของจำนวน2หลักกับจำนวน1หลัก อาจใช้การเอาออกแล้วหาจำนวนที่เหลือ การนับถอยหลัง หรือการใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ เด็กๆเรียนรู้จบแล้วทำการบ้านหน้า 109 หาผลลบ การบ้านหน้า 110 เติมตัวเลขแสดงจำนวนและ หน้า 111 หาผลลบ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ